นี่โอ้ ใส่
สวัสดีครับผมครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องครับผมครับมื้อนี้สิพามาหาเห็ดครับหาเห็ดผึ้งครับพี่น้องเห็ดตับเต่าครับตอนนี้อยู่ริมซีหลงครับน้ำอุ้มน้ำปลานี่ครับ เดี๋ยวยางขึ้นไปหาน้ำกันว่าสิมีบ่ครับหาเห็ดผึ้งครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็อยู่ซีหลงครับผม ไปครับทารุณน้ำกันครับพี่น้อง พอได้ต้มบ่พอได้แกงบ่ครับ ไปครับรุ่นน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยวยางหาเลย น้ำปูน้ำปลานี่ ปกติมันจะเกิดนะครับฝนตกใส่เอาเอามันจะเกิดครับเห็ดเผิง มาสองคนครับพี่น้องครับทีมงานกับพานต้อมครับเพิ่นหมุนหาอยู่ในป่าอยู่ครับพี่น้อง แบ่งคนละฟัง พานต้อม พานต้อม โอ้เพิ่นอยู่ฟังเพิ่นพี่น้องพานต้อม ปกติจะเป็นมันเป็นปลาเห็ดเก่าครับพี่น้องนี่มันเคยได้อยู่แถวนี้นะครับผม โอ้ยแม่นวะนี่ เอ้ย พานต้อมพานต้อม พอแล้วพอแล้วนี่ครับพี่น้อง โอ้ดวงเห็ดเลยพี่น้องนี่ พอดนี่ครับ ดอกไงดอกไงครับ ซ้อนสองซ้อนสอง ครับนี่ปลาเห็ดครับ นี่เห็ดผึ่งไงพี่น้อง นี่ ห้อยคนไหลพันต่อมมาครับพอแล้วครับพี่น้องพอแล้ว ครับจะเก็บเอาครับเดี๋ยวเบิ้งใกล้ๆมันจะเกิดใกล้ๆกันกันครับแถวนี้ เพราะมันเป็นป่าเอา ฮึ งั้นมานี่ โอ้ยคูอีกแล้วคูอีกแล้วพี่น้อง เอาคูเลยครับนี่ ครับ พี่น้องดอกนี้ดอกตูมครับดอกตูม ครับนี่ นี่อีก เออครับนี่เห็นไหมครับ โอ้ยมันคือ ย้อนแสง โอ้ยอีกอีกอีกอะพี่น้อง นี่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  ป๊าดปลาเห็ดตัวนึงมองนี่ไหม ครับอุ้มนี่ นี่ครับโอ้ยดอกไงครับพี่น้อง คูอีกแล้วครับนี่ครับ นี่ ดอกคูเลยครับพี่น้อง รุ่นน้ำกันครับ ครับนี่ครับพี่น้องพอแล้วครับผม นี่พอแล้วครับ ดอกนี้ครับ ใช่ละ มองเห็นปะ ฮะ มีอยู่ปะ ข้างในพออยู่ครับพันพันต่อมว่าครับพี่น้อง ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ อุ้ยดอกไงครับดอกไงครับพี่น้อง ดอกคูเลยครับนี่อุ้มนี่ครับอุ้มไปนี่ครับ ยอดครับ นี่อีกดอกนึงครับพี่น้อง นี่ อุ้ยดอกงาม นี่ครับ ดอกไงครับพี่น้อง อีกสองดอกนี่ นี่ครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับไม้ ครับ มันจะเกิด ขางอุ้มขางปลาซี่ดีครับพี่น้อง นี่ พันตบมาพออยู่ข้างในอุ้มก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ เอ้ยครับ มัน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 ครับ เอา ขางกันเลยขางกันเลยบอกว่าผมถ่ายไหมพี่น้องเบิ้งเลยบอกว่ามันอยู่ขางกันเลยดิ ขางกันเลยครับอยู่นี่ สุดท้ายแล้วมั้งมุมนี่เห็นไหมครับ อุ้ยดอกไงครับพี่น้องดอกไงครับ จะว่าอย่างไรพี่ อุ้ย ดอกตูมดอกไง พันตอมข้างในมีอยู่บ่ พ่ออยู่ครับข้างในอุ้มครับพี่น้องพันตอมพ่ออยู่ โอ้ยเห็นละอ่อนซ้อนพี่น้อง เห็นตับเต่า นี่ครับ เราตั้งกล้องเลยดีกว่า ตั้งกล้องปาดพี่น้องเบิ้ง หมันครับพี่น้องหมัน เมื่อคืนเว่ากันอยู่ครับกับกับทีมงานว่า เขาไปหาเห็ดเผิงกันเท่าไหร่มัน กับพันต้อมกับน้องครับ นี่ครับ ปลากระทิมเงามันนี่มันโป่งไหมพี่น้อง ถ้ามีเชื้อมันครับหมองนั้นหมองนั้นก็ปบก็โป่งครับพี่น้อง มีเชื้อเห็ดครับ โอ้มันมันมัน มาแป๊บเดียวครับ ข้างในอุ้มมีอีกครับพี่น้อง ถ้าว่าเรื่องหากินจังซี่เนี่ยเห็ดนี่โลละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยครับพี่น้องครับขันบ่มาทันเขาก็บ่ได้กินครับคนหากินหลายครับ คนหากินหลาย นี่ครับ ดอกยังไงดอกยังไง ไปต่อครับ ลุยต่อพี่น้อง มันก็อยู่อุ้มขากันนี่แหละครับ เพราะว่าเขาทายมันจะพุ่น ครับพี่น้อง ข้างในปลาก็มีครับ มันจะเป็นเหลื่อมๆเนาะพี่น้องเป็นนี่ดิ ห้อย คนจ่อเข้าไปตัวนี้ โอ้เขาบอกมาเบิ่งมา จ้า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 อีกแล้วพี่น้อง เห็นไหมครับพี่นี่ครับใบใบมันปกอยู่นี่ นั่นครับอีกดอกนึงครับดอกทึ่ง ครับพี่น้อง นี่นี่ดอกนี่ดอกนึงครับ นี่เห็นไหมครับดอกมันโอ้ดอกเขาแล้วดอกนี้ นี่นี่ดอกนึง ครับ นี่ครับ โอ้ครับมัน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  ครับ นี่ ดอกตุ้มไง ครับ โอ้ดอกนี้มันเถ่าเลยครับนี่ นี่ครับ ดอกเถ่าดอกยังแล้วครับนี่ พี่ มันแก่แล้วครับนี่ กินได้กันต้มได้กันครับนี่ โอ้มันมันมันพี่น้อง ทางไหนพันต้อม ครับ เงาเงามันบังกล้องพี่น้องคลิปนี้อย่าว่ากันเด้อครับพามาหาเห็ดในป่า พอปะ พัน ครับคุณพันต้อมมนครับ
มันบังในทาง
โอ้นี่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  นี่นี่นี่ นี่นี่พี่น้องพี่น้องแม่นปะโอ้ยแม่นตัวนี้ นี่ครับพันต่อหมุนอยู่ในปลาพี่น้อง
ดอกงามๆเลยนี่นี่คือนี่
อุ้ยสามดอกนี่ตึงเลี้ยงกันพี่น้อง ครับนี่หนึ่งดอกครับพี่น้อง
หาไงดิ
นี่นี่นี่ดอกน้อย โอ้ ครับ
เห็นบ่เดี๋ยวเราเห็นบ่
เห็นอยู่เห็นจะอยู่ข้างนี่มันมันลงข้างบ่วะ
นี่นี่มันอยู่ซื่อนี่นี่
ฮะ
มันอยู่ ข้างอันดำๆนี่นี่
แม่นบ่
ดึงเหลืองดิ
พ่อต้อมพ่อต้อมเห็นบ่
บ่เห็นลาย
ตอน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 เห็นอยู่ไสตัวที่เห็นน่ะ
นี่นี่นี่
เอาออกมาให้พี่น้องมึงได้นี่เดี๋ยวถ่ายไว้เดี๋ยวให้พ่อต้อมดึงออกมาให้พี่น้องครับอยู่นี่สามดอกน้อยครับสามดอกตูม เดี๋ยวให้พ่อต้อมเด็ดออกมาเลยครับพี่น้อง มันหมุนเข้าปลามันหมุนเข้าไปขนาดอยู่ในอุ้มนะครับอยู่ข้าง ข้างโพ้นข้างตะลิ่งนี่มันจะปงขึ้นดีอยู่กันครับ ครับเดี๋ยวพันต้อมหมุนเข้าไปเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวใกล้ๆค่อนข้างพี่น้อง นี่ครับ เห็นไหมครับ คู่เลยหนึ่ง อันหนึ่งสอง นี่ครับเดี๋ยวดอกที่สามดอกตูม มันครับ เอ้ยพี่น้อง สวยๆเลยสวยๆ ป๊าด โอ้ ดอกกำลังพอดีครับดอกกำลังพอดีพี่น้อง
นี่เลย
เอาอีกดอก นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง งามเลย พ่อต้องหาเห็ดว่าพ่อครับเพิ่นว่าพ่ออยู่ข้างในแล้วครับ ซองไฟซองถือเลยไฟซองเอาเด้อพี่น้องมันจะเห็นครับ มันเห็นเหลื่อมๆนะครับพี่น้อง นี่ดอกนึงครับดอกสาม
โอ้นี่ดิ
เซ่พาตอมเห็นแล้วครับนี่ครับดอกสามพี่น้อง นี่ครับ กำลังตูมเลยนี่ครับ สุดยอดสุดยอดเซ่ ออกมาเลยให้พี่น้องเบิ่งนี่นี่เอามายืนไอ้ปองนี่ โอ้ รายการรายการ ดอกไงบ่พัน เห็นดอกเดียวอยู่ข้างใน
เนี่ย
โอ้อยู่ข้างนี่ พอดีเลย
นี่บาง
ข้าง
ค้นหาเลย
โอ้ดอกไงครับพี่น้องครับพี่พี่ ครับพี่น้องหาเบิ่งดอกนี้เถอะ ครับ
พอดี หานี่อีกดอกนึงพอดี
นี่นี่โอ้ นี่ครับนี่ เออ
นั่นดิมันบ่อยู่ใบไม้
ใช่ นี่มันเกิดจุดซ้อนกันอยู่นี่
มันเห็นบ่นั่นนั่น
เมื่อกี้สามเฮ้ยมีอีกวะ
นั่นน่ะ
ครับ
แม่นบ่
ใช่
เดี๋ยวต้อง
ครับครับนี่ครับพี่น้องเดี๋ยว พอนต้อมเห็นอยู่นี่แถวถึงไป ใช่
แม่นเห็นบ่
เฮ้ย
มันบักหอย
ครับ บ่เห็นได้พัน
ได้อยู่ใส่ไหม
นี่ไหม มอมอนี่ไหม
นี่ดอกหน่อย
แต่ว่าดอกมันยังมาตูมมาเลย คนคนมองขามโอ้นี่นี่แม่นอีหลีแม่นอีหลี
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
อันน่ะ
ครับนี่พี่น้อง
นี่ก็ว่า
ดอกตูมดอกตูม พอดีเลย โอ้ยว่าจะให้พันตอบหมุดปลาเจ้าของมาเลยมาหมุดเอง แม่นครับนี่พี่น้อง นี่ แม่น
ดอกสีงาม
กู้ดอกงามเหลืองอ้อยเลยพี่น้อง นี่ครับ
เดี๋ยวขึ้นมาจะเห็นบ่
นี่
ฮะ
เจ๊
ใส่เห็ด
นี่แม่
พี่แม่
ใช่
พี่แม่
มีอีกบ่
เอออยู่เทิงแม่นี่แม่มึงไฟข่อยนี่แม่นี่แม่ แม่นเห็นบ่นี่ นี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่นี่ก่อน
เห็นบ่นี่ นี่
หมวกตกหมวกตก
นี่แม่เห็นบ่
เออเห็นเห็นคนละดอกไปอยู่นี่
อืม
นี่ครับพี่น้องดอกเมื่อกี้
เด็ดเจ้าดอกวะ
ใส่
นั่นแม่ ก็เห็ดตัว ข่อยข่อยว่าตัว นี่แม่ มันซื้อไฟข่อยนี่แม่นี่
ใส่
นั่นแม่
โอ้แม่นอีหลีอุ้ยดอกไงพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาคู่กัน
เดี๋ยวเบิ่งนี่กันนะ มัน ปุ่มเดียวขึ้นมาดิ ค่อยๆตาอยู่ตัวหนาอยู่นี้
ฮะ
หนาอยู่นี้
ใส่ซองมาด้วยคือเห็นเมื่อกี้เห็นเดี๋ยวดิแง่เข้ามา เอ้ย แม่นอีหลีพี่น้อง โอ้ โอ้ดอกงามดอกงาม
บูด
โอ้ดอกงามพี่น้อง นี่ ออกมาแล้วครับ ป่าเห็ดครับอยู่นี่ โอ้นี่ครับ โอ้มัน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  นี่ครับแป๊บเดียวพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่ง นี่ไง
นี่ครับ แป๊บเดียว
มันเขาว่าหอนบ่
เดี๋ยว
ทางเจ้าบ่เห็นเลยว่าหั่น
หาเบิ่ง บัวมืด ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อพี่น้อง มีบ่ ไป ออกไปเบิ่งฟังหน่อยครับอย่าพันต้อมพ่อเดี๋ยวเอิ้นมาครับพี่น้อง ห้อยปลาเปลี่ยนเบิดครับ นี่ พี่น้อง แป๊บเดียว โอ้
ออกมาเลยเดี๋ยวบาด
ออกได้ปะ พัน พันถบออกไปเลยพี่น้องมนต์บอกว่า ครับ ออกได้ปะ
เอาได้อยู่ เอาละ
โอ้ย มันจอนเสียงมาฟังนี่พี่น้อง มุดเข้ามาทางนี้ต้อมพานต้อม โอ้ยดอกนี่แม่ สามดอกคู่พี่น้องสามดอกคู่ โอ้ยเห็นภาพนี่ ดำตอนแรกนึกนึกว่าอันอันอันขี่งัวไหม นี่พี่น้อง นึกว่าพี่ โอ้ยนี่ครับ นี่ นี่ครับ นั่นอีกดอกหนึ่ง พุ่นดอกน้อยๆพุ่น ไหนกันนะพี่น้อง โอ้ยครับ นี่ นี่ ครับ นี่ครับเห็ดเผิงครับ โอ้มันมันมัน มันเลยน้องโอ้ยเดี๋ยวแม่ฟัง นี่โอ้ น้อง นี่ครับ ดอกตูมดอกไงครับพี่น้องนี่ดอกนี้ ครับ โอ้เรื่องยาก โอ้แตกแตก ครับนี่ โอ้สวยสวย ครับ พันตบกับโคคาโคคาอยู่นะครับพี่น้อง มันนี่ครับ โอ้ไม่แทงตา สุดยอดสุดยอดพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยครับนี่ครับ มันครับมันครับพี่น้อง นี่ มันมัน มันต่อมหมุนไปอีกแล้วครับพี่น้อง ครับคุณ ครับผมเดี๋ยวมาปัดออกครับพี่น้อง โอ้ยเสพงามเลยเสพงามเลยพี่น้อง โอ้ยมันครับพี่น้อง พันต่อมกำลังหมุนในปลาอยู่ ปาดหักมันออกเลยครับพี่น้อง มันเอาถิ่มไว้ในปลาให้ก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกระโปรงไหมครับมันมีเชื้อครับพี่น้อง ดอกยังไงเลยดอกยังไงเลย พันตอมเงาออกซาๆเลย พันตอมมา นี่พอแล้วมั้ง ครับพี่น้องได้หลายเดี๋ยวพอได้แกงเลยครับ แล้วหมุนไปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นำเด้อครับพี่น้องครับหาอยู่หากินแบบวิถีสารบ้านนอก เขาครับเมื่อคืนผมก็มาครับก็ได้แต่ว่าผมถ่ายมันประชัดแบบคุณภาพอ่าวิดีโอมันเลยผมผมก็เลยไม่ได้เอาลงครับพี่น้อง มาจากฟังพูนฟังสีลงฟังพุ่นครับ ฟังอ่าช่องจิ๊บครับพี่น้อง หาอยู่หากินให้เขาครับพี่น้อง มันสิมีเป็นอุ้มเป็นอุ้มเลยพี่น้อง โอ้ดอกนี้จนเฒ่าจนเฒ่าครับดอกนี้จนเฒ่า หนึ่งได้ปะต้มได้ปะได้ขึ้นกันละ นี่ครับ โอ้แข็ง ครับก็ฝาก กดติดตามครับพี่น้องครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับนี่ครับพี่น้อง พ่อได้แกงแล้วครับ นี่ครับ ไปจะพอกันไหมครับ ยังจะยังพอกันไหมเด้อครับคลิปหน้าพี่น้องไปเมื่อวานเฮาครับ โอ้มันมันมันครับ